โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมโซละนะครับ ก็ ถ้าได้เสียงทีวีดังก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็จะมาแจกโปรเกมแนวการประมูลของนะครับ เหมือน ที่เขาทำรายการตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมโอเคอันนี้อะไรนะ อ๋อมีคนมาซื้อแล้วนะ อันนี้ของที่เราประมูลมานะครับ แล้วก็แบบอันไหนที่เราจะไป ขายต่อนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ โอเค ผมมีของที่ เอามาขาย น่าจะมีคนซื้อมั้ง อะไรเนี่ยรูปปั้นนกฮูกเหรอโอเคก็ไป เล่นกันเลยนะครับ ก็ mod ก็ตามนี้เลยนะครับ เงินทองไม่จำกัดนะครับผมโอเค ก็ไปเลยเนาะ ไม่ใช่นี่นะ โอเค น่าจะอันนี้มั้ง นะครับ อันนี้นะ อันไหนก็ได้นะครับ โอเคก็กดไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นช่องข้างล่าง น่าจะเป็นไอเทมอะไรพวกนี้นะครับ แต่มันยังไม่ปลดล็อกมั้งนะ โอเค ก็ประมูลก่อนนะครับเราไม่แน่ใจว่าอันไหนมันมีค่านะครับ ส่วนเรามีเงินเยอะอยู่นะครับ ก็ประมูลไปเลยนะครับ เสียอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่แบบเอาชนะก็พออะไรประมาณนั้นแหละนะครับ โอเคกดไปเลยเนาะ โอเค ก็ต่อรองราคาไปเลย มี มิงโก้ได้ป่ะ ขอละนะ300 ดอล คิดว่ามันจะขาดทุนหรือเปล่าล่ะนะ อันนี้ผมคิดว่ามันจะขาดทุนมั้งนะ อีป้า ขอนะ300 ดอลมีใครอยากจะไหม300 ดอลอ่ะคงไม่มีว่ะ เจ๊ มันแพงไปนะเจ๊ โอเคเราก็มาดูของข้างในนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ อันนี้325จากเงินที่แบบเขาบอกว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วมั้งนะ โอเคก็เรามาดูกันเลยว่า เราจะขาดทุนหรือว่า โชคดีนะครับผม70 ดอล0 9 ดอล20 ดอล33 ดอล35 5 5 5 1ขาดทุนเอ้ยไม่ว่ะ ได้มา15 ดอลนะครับผม โอเค ตู้ต่อมานะครับ ก็ เอ้ย120โอ้โหอันนี้น่าจะได้อยู่น่าจะเลย300 ดอลมั้ง นี่ก็ เลยหรือเปล่าอ่ะ หรือเปล่า น่าจะเอ้ยน่าจะได้อยู่นะครับ น่าจะได้อยู่โอเคได้มา34 ดอลเนาะ ก็ อันนี้250 ดอลนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันเก่าหรือว่าเวอร์ชันใหม่ก็ไม่รู้นะ มันมีเวอร์ชันหนึ่งอยู่เนาะ มันไม่เหมือนกับอันนี้อ่ะนะ อันนี้ได้มา29 ดอลนะครับ แล้วก็ เราชนะนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบของเอาไปขายต่ออะไรประมาณนี้นะครับ กอง อันนี้น่าจะเป็นเหล้ามั้งนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอที่เหมือน อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ว่ะ ช่างมันเถอะนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ขายเป็นทองนะครับผม โอเคก็เข้าโกดังไปนะครับ แล้วก็เอามาขายต่อได้นะครับ อันนี้มีคนซื้อนะครับผม มีคนซื้อนะครับ แล้วก็เอาของที่เราประมูลได้มานะครับ ก็มาขายต่อนะครับ อันนี้มีคนมาซื้อแล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้ทองนะครับผม เหมือนเอาไปแลกเป็นเงินอะนะเหมือนเอาไปแลกเป็นเงินอะ เนี่ย นะครับ ขายกองไปด้วยนะครับ ขาย โคมไฟตะเกียงนะครับ ก็หรือว่ารอ10 นาทีประมาณนี้นะครับ โอเคก็บ๊ายบายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่รู้จะแจกเกมอะไรจริงๆนะครับ เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับผม โอเคก็บ๊ายบายนะครับ ปัญหาหนึ่งก็คือเน็ตช้านะครับ เลยโหลดเกมที่มันข้อมูลเยอะไม่ได้นะครับ ถ้าแบบอันนั้นก็ต้องโหลดทั้งคืนทั้งวันนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับผม